10 อันดับหอคอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย หอคอยหรือหอชมเมืองของแต่ละจังหวัดซึ่งมีไว้เพื่อชมวิวทิวทัศน์สวยๆของเมืองในมุมสูงแต่หอชมเมืองของจังหวัดใดจะมีความสูงติดอันดับใดกันบ้างขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ และนี่คือ 10 อันดับหอคอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย อันดับที่ 10 อันดับที่ 10 หอชมเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์มีความสูง 32 เมตร หอชมเมืองนครสวรรค์ตั้งอยู่บริเวณยอดเขาวัดคีรีวงศ์ที่นี่นักท่องเที่ยวจะมองเห็นวิวนครสวรรค์และอำเภอใกล้เคียงแบบ 360 องศา หอชมเมืองนครสวรรค์มีลักษณะเป็นหอสูง 32 เมตร วิวที่จะมองเห็นได้แก่ เขากบ บึงบรเพชร อุทยานสวรรค์ สะพานเดชาติวงศ์และวัดเขาจอมคีรีนาคพรตเป็นต้น ภายในหอชมเมืองมีการจัดเก้าอี้ให้นักท่องเที่ยวได้เสพบรรยากาศวิวโดยรอบ อีกทั้งยังมีการติดตั้งกล้องดูดาวเอาไว้ส่องดาวสวยๆยามค่ำคืน และเมื่อชมวิวกันจนเต็มอิ่มแล้ว ก็ยังเดินทางไปสักการะพระเจดีย์จุฑามณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองนครสวรรค์อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหอชมเมืองอีกด้วย โดยหอชมเมืองนครสวรรค์เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีและวันหยุดนักขัตฤกษ์และเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 19 นาฬิกาโดยอัตราค่าชมอยู่ที่ผู้ใหญ่คนละ 20 บาทและเด็กคนละ 10 บาท อันดับที่ 9 อันดับที่ 9 หอแก้วมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ความสูง 65.50 เมตร หอแก้วมุกดาหาร ตั้งอยู่ริมถนนสายมุกดาหาร ดอนตาล ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คสัญลักษณ์ของจังหวัดมุกดาหาร มีลักษณะเป็นหอคอยสูง รูปทรงกระบอก โดดเด่นด้วยรูปทรงก่อสร้างที่ทันสมัย ทรงเก้าเหลี่ยม ประกอบด้วยอาคารจัดแสดงต่างๆ ตามแต่ละชั้น เช่น จัดแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ในการดำรงชีวิตของชาวมุกดาหาร พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เมืองมุกดาหาร วัตถุโบราณ ภาพถ่ายเก่าแก่ และเครื่องแต่งกายชาวไทยพื้นเมืองมุกดาหาร เป็นต้น อีกทั้งบริเวณโดยรอบมีสวนหย่อมให้ความร่มรื่น เหมาะแก่การมาท่องเที่ยวและพักผ่อนเป็นอย่างยิ่ง โดยหอแก้วมุกดาหารเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 18 นาฬิกา โดยมีค่าเข้าชมคนละ 20 บาท อันดับที่ 8 หอสุรนภาหรือหอแก้ว มหาวิทยาลัยสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ความสูง 82.30 เมตร หอสุรนภาตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี หรือมทส.ก่อสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2536 มีลักษณะเป็นอาคารรูปดอกบัว ภายในจะมีลิฟต์ให้สามารถขึ้นไปชมวิวรอบๆมหาวิทยาลัยได้ แต่หอคอยสุรนภาจะเปิดให้ชมเฉพาะช่วงที่มีงานเทศกาลต่างๆเท่านั้น เช่น งานรับปริญญา งานลอยกระทง เป็นต้น โดยตอนกลางคืนจะเปิดไฟสวยงามระยิบระยับ และนักศึกษาจะเรียกกันว่า หอแห้ว เนื่องจากว่ากันว่าถ้าหากใครได้ขึ้นไปหอสุรนภาในขณะที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่จะเรียนไม่จบนั่นเอง อันดับที่ 7 อันดับที่ 7 หอคอยศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดศรีสะเกษมีความสูง 84 เมตร หอคอยศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดศรีสะเกษหรือเรียกสั้นๆว่าหอลำดวน เป็นแหล่งท่องเที่ยวผสมผสานวัฒนธรรมของจังหวัดศรีสะเกษมีความสูง 84 เมตร แบ่งออกเป็น 16 ชั้น ภายในประกอบด้วยส่วนของนิทรรศการ ส่วนของอุทยานเพื่อการเรียนรู้ ส่วนของจุดชมวิวทัศนียภาพของเมืองศรีสะเกษรวมถึงร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึก และในส่วนของหอคอยจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย และในส่วนของชั้นบนสุดของหอคอย ได้ปรับขนาดให้มีความกว้าง สามารถบรรจุคนได้ประมาณ 300 คน ซึ่งประชาชนที่ขึ้นไปถึงชั้นบนสุดจะสามารถชมทิวทัศน์และความสวยงามของเมืองศรีสะเกษได้อย่างชัดเจน 360 องศากันเลยทีเดียว อันดับที่ 6 อันดับที่ 6 หอโหวดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด มีความสูง 101 เมตร หอโหวดร้อยเอ็ด แลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ด ที่มีความสูงกว่า 101 เมตร หรือเท่ากับอาคารสูงกว่า 33 ชั้น โดยฐานด้านล่างจะกว้าง 30 เมตร ยอดโหวดกว้างกว่า 20 เมตร รวมพื้นที่ทั้งหมดมากถึง 3,621 ตารางเมตร ซึ่งภายในอาคารจะมีทั้งร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองต่างๆ ภัตตาคาร พิพิธภัณฑ์เมืองร้อยเอ็ด และจุดชมวิวโล่งที่สามารถชมความสวยงามของเมืองร้อยเอ็ดได้แบบ 360 องศา หอโหวดร้อยเอ็ดมีการออกแบบที่มีลักษณะคล้ายเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่เรียกว่าโบสถ์ซึ่งสื่อให้ถึงความเป็นบ้านเกิด คนในพื้นที่ส่วนใหญ่เรียก tower นี้ว่าโหวด tower โดยหอโหวดร้อยเอ็ดเปิดให้บริการตั้งแต่ตี 5จนถึง 3 ทุ่ม โดยค่าเข้าชมบุคคลทั่วไป 50 บาท นักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุ 40 บาท ผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไป เด็กเล็กผู้พิการเข้าชมฟรี อันดับที่ 5 อันดับที่ 5 หอคอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยได้แก่ หอคอยสกายเด็กห้างเทอร์มินอล 21 จังหวัดนครราชสีมา มีความสูง 110 เมตร หอคอยสกายเด็กตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช ตั้งอยู่บริเวณ 3 แยกนครราชสีมา โดยหอคอยสกายเด็กห้างเทอร์มินอล 21 โคราช โดดเด่นด้วยอาคารที่ได้รับการออกแบบอย่างทันสมัย คล้ายกับหอบังคับการบิน มีความสูงอยู่ที่ 110 เมตร โดยจากจุดชมวิว 2 ชั้น คือสกายเด็ก 1 และสกายเด็ก 2 เป็นบริเวณที่นักท่องเที่ยวมาเก็บภาพประทับใจมากที่สุด หอคอยสกายเด็กเทอร์มินอล 21 โคราช เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 10:30 น.ถึงเวลา 21:30 น.โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชม อันดับที่ 4 อันดับที่ 4 หอคอยบรรหารแจ่มใส จังหวัดสุพรรณบุรี กับความสูง 123 เมตร หอคอยบรรหารแจ่มใส ตั้งอยู่ใจกลางเมืองสุพรรณบุรี บริเวณถนนนางพิมพ์ กับระดับความสูง 123.25 เมตร ประกอบด้วยอาคารชั้น 1 ชมภาพจิตรกรรมขุนช้าง ขุนแผน อาคารชั้น 2 นั่งพักผ่อนสบายๆกับอาหารว่าง อาคารชั้นที่ 3 เป็นโซนจำหน่ายของที่ระลึก และเป็นจุดชมวิวของตัวเมืองสุพรรณบุรี และอาคารชั้น 4 ชมทิวทัศน์ของจังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดใกล้เคียง และชมภาพจิตรกรรมเรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวร และภาพสถานที่ท่องเที่ยวภายในจังหวัดสุพรรณบุรี อันดับที่ 3 อันดับที่ 3 หอคอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย ได้แก่ หอบังคับการบินสนามบินสุวรรณภูมิ มีความสูง 132.2 เมตร หอบังคับการบินสนามบินสุวรรณภูมิ เป็นหอบังคับการบินที่สูงที่สุดในโลก ด้วยความสูงถึง 132.2 เมตร ภายในเพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีการให้บริการจราจรทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก สำหรับรองรับปริมาณเที่ยวบินที่จะบินขึ้นลงประมาณ 76 เที่ยวบินต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว อันดับที่ 2 อันดับที่ 2 อุทยานการเรียนรู้หอชมเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ความสูง 179.55 เมตร อุทยานการเรียนรู้หอชมเมืองสมุทรปราการ เป็นศูนย์การเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่บริเวณตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ โดยหอชมเมืองแห่งนี้ สามารถมองเห็นได้ไกลถึงเกาะสีชัง ทะเลปากอ่าว ป้อมพระจุลจอมเกล้า ป้อมผีเสื้อสมุทร และพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ ภายในประกอบด้วย พิพิธภัณฑ์เด็ก เน้นรูปแบบการเรียนรู้แบบบูรณาการ พิพิธภัณฑ์สมุทรปราการนำเสนอเรื่องราวความเป็นมาของจังหวัดสมุทรปราการ ห้องสมุดที่รวบรวมหนังสือและสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ทั้งหมดนี้เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้เยาวชนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงความเป็นมาของชาวปากน้ำและร่วมกันอนุรักษ์ความเป็นเมืองประวัติศาสตร์ของสมุทรปราการให้คงอยู่ควบคู่ไปกับความเจริญก้าวหน้าในปัจจุบัน อันดับที่ 1 หอคอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยได้แก่ หอคอยโรงแรมพัทยาปาร์คทาวเวอร์ จังหวัดชลบุรี ความสูง 240 เมตร หอคอยโรงแรมพัทยาปาร์คทาวเวอร์มีความสูง 240 เมตร ตั้งอยู่ที่พัทยาปาร์คบีชรีสอร์ททางตอนเหนือของหาดจอมเทียน เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยภาพทิวทัศน์รอบหาดจอมเทียนและอ่าวพัทยา นอกจากจะมีจุดชมบรรยากาศทะเลพัทยาแล้ว ในบริเวณโดยรอบๆมีสวนสนุกและสวนน้ำของโรงแรมพัทยาปาร์คให้บริการนักท่องเที่ยวด้วย ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญแห่งหนึ่งของเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี โดยสวนสนุกพัทยาปาร์คตั้งอยู่ปลายหาดดงตาลด้านเหนือของหาดจอมเทียน มีสระน้ำวน สไลเดอร์สูงใหญ่ และเครื่องเล่นนานาชนิด มีหอคอยพัทยาปาร์คสูง 55 ชั้น ชั้นบนมีภัตตาคารหมุนและจุดชมวิว รวมทั้งมีกิจกรรมกระเช้าลอยฟ้าและกระโดดหอ โดยเปิดบริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึงเวลา 19 นาฬิกา โดยมีค่าบริการค่าเข้าชมหอคอย ชาวไทย 100 บาท ชาวต่างประเทศ 200 บาท รับชมและชอบใจชอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ